ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อคอถ่วงค่ะ เป็นเสื้อคอถ่วง3ชั้น ค่ะ เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้กันเลยนะคะ เราได้แม่แบบแพทเทิร์นมาแล้วค่ะ แพทเทิร์นตัวนี้เราจะบวกอยู่ในเกณฑ์ประมาณ อกค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ8นะคะ สะโพกบวก8เอวบวก6ค่ะ เรามาสร้างกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสวมหัวค่ะ ตัวนี้แขนกุดนะคะ การทำเราจะมา วัดคอกันก่อนค่ะ เอาไหล่ต่อไหล่มาชนกัน ตรงช่วงไหล่เรายังไม่ได้ปิดนะคะ เราสร้างเกล็ดไปแล้ว 2.1 ค่ะ เราจะมาวาดคอกันนะคะ คอตัวนี้เราคอออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3เซน3เซน คอหลังอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซนครึ่ง เราวาดคอหลังเลยค่ะ วัดโค้ง คอหน้า คอลึก เราจะดูเลยค่ะว่าความลึกเราวัดจากจุดข้างคอนี้ได้เลยค่ะ ว่าลึกประมาณกี่นิ้ว เราลึกลงจากจุดบ่าหน้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซนประมาณ7นิ้วค่ะ เราตีเลยค่ะ ตีเป็นแหลมลงมาเลยค่ะ นี่เราได้รอบคอแล้ว เราเอาชิ้นหลังออกก่อนค่ะ เราจะมาสร้างเกล็ดกันต่อนะคะ นี่คือจุดไหล่ อกห่าง18นะคะ หาร2ก็ได้9ข้างล่างก็9เหมือนกันค่ะ ห่างออก2เซนครึ่ง ตีตรงเลยค่ะ เกล็ดใหญ่ตัวนี้ที่เราบวกแล้วนะคะ เราเอาชิ้นหน้ากับชิ้นหลังการบวก6เซนแล้วมารวมกันแล้วมาหาร2แบ่งครึ่ง จะเอาช่วงเอวเข้าเนี่ยค่ะสองข้างชิ้นหน้าชิ้นหลังต้องเท่ากันค่ะ เราเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งส่วนที่เหลือ เกล็ดใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่ง ปลายเกล็ดตัวนี้เราล่นเกล็ด2เซน เราตีเลยค่ะ ตีเป็นเกล็ด ปลายเกล็ดตัวนี้5เซนนะคะ เราตีมาเลย ความยาวเราจะวัดจากจุดนี้ค่ะ ข้างคอ ลงมาเลยค่ะ ความยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้ค่ะ ปลายเกล็ด22 นิ้วครึ่ง เราตีเลยค่ะ เอวข้างค่ะ เราจะขึ้น1เซน เราตีขึ้นเลยค่ะ เราจะมาดูช่วงรักแร้กันก่อนนะคะ รักแร้ที่เราได้ เราวัดก่อนค่ะ เราพักเกล็ดก่อนแล้วเราจะมาสร้างรักแร้กันก่อน แต่เรายังไม่ปิดนะคะ ค่ะเราได้แล้วเราเช็คนะคะเราปรับไหล่รักแร้ใหม่ บ่าหน้าที่เราได้นะคะ14 เซน ตัวนี้เป็นแขนกุดเราจะขึ้นเราบวกรักแร้แค่4 เซนนะคะตัวนี้จะไม่บวกเยอะ ขึ้นเซนครึ่ง เราวาดเป็นแขนกุดเลยค่ะ โค้งค่ะ เราจะมาดูเอวกันก่อนนะคะเราวาดช่วงเอวข้างเลยค่ะ ค่ะวิธีการทำที่เป็นเสื้อคอถ่วงนะคะ เราจะต้องปิดนี้ค่ะ เป็นแขนกุดเราต้องปิดตรงจุดนี้นะคะตรงจุดบ่า โทษทีค่ะ1 เซนรักแร้ค่ะจะได้ไม่อ้า1 เซนจะทำให้ใส่ช่วงตรงนี้แนบดีค่ะ แล้วเราจะมาปิดตรงนี้อีกค่ะ1 เซน1 เซน ค่ะเราได้แล้วเราจะมาทำกันเลยค่ะมาปิดกันก่อน เรามาตัดช่วงล่างกันก่อนนะคะ ชายล่าง ปิดรักแร้เลยค่ะ แล้วมาปิดตรงช่วงนี้ด้วยค่ะ ค่ะพอเราปิดได้แล้วเราก็จะมาแต่งรักแร้ใหม่ค่ะ โค้งใหม่นะคะค่ะนี่เราได้รักแร้ใหม่แล้ว ตรงจุดนี้วิธีการทำนะคะตรงจุดนี้เกล็ดค่ะเราจะต้องปิดเกล็ดก่อนค่ะ เราจะปิดแค่ไม่ต้องเต็มเกล็ดก็ได้ค่ะแค่ครึ่งเกล็ดพอ จะได้ไม่ฝืน ค่ะพอเราได้แล้วนะคะที่เราทำเราจะมาตัดแยกตรงจุดนี้ด้วยค่ะ เราขีดตรงเลยค่ะตรงจุดนี้ ตัดแยกนะคะ แล้วเราก็จะมาปิดตรงจุดหน้าอกนี่ค่ะ ปิดตรงจุดนี้ ค่ะพอเราได้แล้วเราจะมาวาดคอกันเลยนะคะช่วงคอ แล้วเรามาปิดไหล่กันต่อค่ะปิดบ่า ค่ะพอเราปิดบ่าแล้วนะคะเราจะมาวาดช่วงการ แยก คอถ่วงเลยค่ะเราจะเข้าความห่างอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2 เซนครึ่ง เราทำตรงนี้ค่ะเราตีมาเลยค่ะ ตีให้เท่าๆกันลงมา จุดนี้ด้วยค่ะ ตีลงมาเลยค่ะ เรามาแยกตรงนี้อีกนะคะ ตีลงมาข้างล่างนี่เลยค่ะ ค่ะเราได้แล้วเราจะมาเอากระดาษมาแยกกันเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเราจะ ปิดก่อนค่ะที่เราตัดแยก ค่ะพอเราได้แล้ว เราพักไว้ก่อนนะคะเรานำกระดาษมา1ชิ้นนะคะที่เราจะแยก ช่วงข้างหน้านะคะเราจะตีตรงเลย ช่วงคอ ตีเหลี่ยมเหมือนกันค่ะ เราจะมาตัดกันนะคะช่วงคอ เราตัดแยกเลยค่ะ ตรงนี้เราตัดตรงก่อนนะคะ ที่เราตัดแยก เส้นนี้ค่ะ หนึ่งเส้น ตรงไหล่เราจะไม่มีจีบนะคะ2 เส้น3 เส้นนะคะ ค่ะ ชิ้นหน้าเราตีให้ตรงเลยค่ะ เรากลัดไว้ก่อนค่ะ เราติดเลยค่ะชิ้นหน้า ช่วงคอหน้านะคะช่วงคอตรงจุดคอเนี่ยค่ะเราจะตีเป็นเส้นตรงเลยนะคะตรงคอเนี่ยค่ะ ตีให้เป็นเส้นตรงเลย แล้วเราก็เอาเส้นนี้ค่ะให้เป็นเส้นตรงไปเลยนะคะ ช่วงส่วนข้างล่างเราจะแบ่งค่ะ แบ่งให้ได้เท่าๆกันค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วเราติดสกอตเทปเลยค่ะ ค่ะพอได้แล้วนะคะช่วงตรงนี้เราก็จะตีเลยค่ะข้างหน้าเราจะตีให้เป็นเส้นตรงนะคะเส้นตรงลงมาเลยยกบนค่ะเราตัดตรงเลยค่ะตีตรงเลย ตรงจุดนี้เราก็ตีเส้นตรงค่ะ นี่คือตรงช่วงคอนะคะช่วงคอตีเส้นตรงเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราตัดกระดาษออกก่อนค่ะ เราตัดชิ้นหน้าก่อนค่ะ กระดาษเราไม่พอนะคะเราขอปิดช่วงบนก่อนค่ะเพราะว่าเราจะต้องทำสาบข้างบน เราจะต้องใช้ผ้าเฉลียงนะคะการทำวางผ้า ช่วงสาบค่ะเราช่วงสาบคอนะคะ เราจะไม่มีรอยต่อเราตีตรงขึ้นมาเลยค่ะ นี่คือเส้นคอจริง เราจะวัดเลยค่ะสาบคอเราจะออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณกี่นิ้วอยู่ในเกณฑ์ประมาณ5 นิ้วก็ได้ค่ะเราตีตรงเลยค่ะสาบที่เราทำป้ายลงมานะคะพอเราได้แล้ว เราตัดช่วงคอนี้ก่อนค่ะที่ตีตรง เราพับเลยค่ะ เราพับช่วงคอ แล้วเราก็จะมากลิ้งค่ะกลิ้งช่วงสาบ ช่วงคอไหล่เนี่ย ว่าเราจะเอาสาบช่วงประมาณกี่นิ้วเรากลิ้งนะคะพอเรากลิ้งแล้วเรา เปิดออกมาเลยค่ะ ช่วงตรงนี้นะคะเรากลิ้งออกมาแล้ว ช่วงสาบค่ะช่วงสาบเรากลิ้งช่วงนี้เราตีตรงเลยค่ะ หรือไม่ก็ตรงจุดนี้เราจะทำตรงนี้เลยค่ะเราโค้งมนมาได้เลยค่ะโค้งมันมาได้เลยแล้วเราก็ตัด รักแร้ ข้างค่ะ ข้างเราก็แต่งให้สวย ช่วงสะโพกล่างค่ะที่เราตัดได้แล้วนี่ค่ะนี่คือส่วนของชิ้นหน้า คือจะเป็นทบหน้า วางผ้าเฉลียงนะคะ ตรงนี้คือชิ้นหน้า นี่ค่ะคือได้แล้วการวางนะคะเราจะเนี่ยค่ะวางผ้าเฉลียงแล้วเราจะเนี่ยคือสาบเราจะทบไปช่วงคอเราก็จะจับถ่วงให้ห้อยลงมาประมาณนี้ค่ะจับถ่วง ถ่วงเป็นชั้นๆลงมาเนี่ยค่ะนี่คือการจับถ่วงเราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อ ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะเอวขึ้นเข้าเซนครึ่งให้เท่ากับชิ้นหน้านะคะ ช่วงอกเราขึ้นเซนครึ่งเท่ากับชิ้นหน้าเลยค่ะ ไหล่ รักแร้ค่ะเราวาดเลยค่ะ ความยาวเท่ากับชิ้นหน้าเลยค่ะ5 เซนครึ่ง ลงจากเส้นสะโพกเล็กนะคะ ช่วงข้างค่ะ เอวข้างเราบวกแล้วเราเข้าเซนครึ่ง เส้นสะโพกค่ะ ช่วงจุดนี้เราทำเกรดธรรมดานะคะ21ก็ได้10ครึ่งแบ่งครึ่งเลยค่ะ ขึ้นตรงนี้จุดนี้2เซน เกรดใหญ่เซนครึ่ง ตีมาที่ปลายเกล็ดเนี่ยนะคะ5เซน เอวข้างค่ะขึ้น1เซน ตรงจุดบาหลังนะคะเราเป็นแขนกุดเราจะปิดตรงนี้ค่ะ ปิดประมาณ1เซน จะทำให้จุดข้างหลังเนี่ยใส่ไม่เปิดนะคะคือไม่เปิดขึ้นนะคะ เราปิดเลยค่ะ ค่ะนี่เราได้แล้วส่วนบาหลังเราก็วาดเลยค่ะวาดรักแร้ใหม่ เราแต่งได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาตัดกันเลยค่ะ นี่ช่วงคอ ช่วงสาบคอหลังนะคะ เราจะเข้าตรงจุดนี้3 เซน ข้างหลังเราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ6 เซนค่ะ คือการวาดสาบค่ะ เราเข้าตามนี้ได้เลย นี่คือสาบนะคะ สาบคอหลัง ค่ะ นี่คือแบบแพทเทิร์นค่ะ คอถ่วง ชิ้นหน้าและชิ้นหลัง ชิ้นหน้าเราปิดเกล็ด ปิดชิ้นหลังเราเย็บเกล็ดนะคะ เย็บตรงนี้ค่ะ นี่คือคอถ่วงสำเร็จแล้วค่ะ ที่เราทำติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ